สวัสดีค่ะพี่น้อง หลังจากห่างหายไป 2-3 อาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาเข้าสวน ภารกิจหลายพี่น้อง บ่ได้เข้าสวนเลย แล้วก็อาทิตย์ก่อนๆ นี่ฝนก็ตกเป็นอาทิตย์เนาะ ทางเข้าสวนมันเข้ายาก งานก็ยุ่งแน่ ก็เลยบ่ได้มาสวน เป็น 3 อาทิตย์เลยพี่น้อง สภาพสวนนี่ โอ้ย เบิ่งบ่ได้เลยแหละ ฮกก็ฮกเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ไผ่เลี้ยง ตัวขึ้นใหม่นี่ บ่ปล่อยให้มันเป็นลำดอกพี่น้อง เอาก็สิเอาเลย หักเอาเลย ตัวนี้สูงแล้ว ปล่อยให้มันขึ้นลำเถอะพี่น้อง ตัวนี้ปล่อยให้เป็นขึ้นลำใหม่ แต่ตัวใกล้ๆ กันนี่ ข้างๆ กันนี่ เฮาก็หักออก ไผ่เลี้ยงเด้อพี่น้อง หลังจากต้นฤดูกาล ต้นฤดูฝน เฮาก็สางกอ ถางกอออก โล่งๆ มีบ่กี่ต้นนะพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮกคือเก่า พอเบิดฝนเฮาก็สิได้ถางกออีกแล้วพี่น้องนี่ วิถีชาวสวนเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็เป็นหน่อบงหวาน ไผ่บงหวานนะพี่น้อง ถ้าฝนตกเล็งๆ นี่หน่อมันก็บ่ออกหลายเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าฝนตกนำๆ ก็บ่ออกหน่อหลาย ตัวนี้ก็ไปทางสูงแล้ว แต่ว่ามันก็มีลำอ่อนแหละเนาะ มีลำใหม่แล้ว เราก็เลยจะสับมันออก เดี๋ยวกอมันจะกว้างเกินไป มันจะแพร่ขยายเป็นกอกว้างเกินไป ดูแลยาก เข้าสวนมื้อนี้ก็ว่า มื้อเช้ามีแดดอ่อนๆ พี่น้อง แต่เมื่อวานนี้ก็ฝนตกเกือบเบิดมื้อ ว่าฝนบ่ตกก็มาเข้าสวน ตอนนี้ก็เริ่มฝนรินอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ เบิ่งกล้วยเครือนี่ก่อนพี่น้อง มันได้แล้วยัง ตัวนี้น่าจะตัดได้แล้ว เดี๋ยวสับหน่อไม้ก่อนค่อยมาตัดเด้อพี่น้อง เมื่อกี้นี่ฝนริน บาดนี้แดดออกเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็ดีใจที่แดดออกมากกว่าฝนตก น้ำก็พอแล้ว นำไฮ่นำนาก็น้ำหลายแล้วพี่น้อง ตอนนี้คือบ่ต้องการน้ำอีกแล้ว เอา เข้าป่าสับหน่อไม้กันต่อเนาะพี่น้องเนาะ แดดออกแล้ว แต่ว่าก็บ่มั่นใจว่าแดดออกเดี๋ยวก็ยบฝนตกอีกบ่ ขณะที่แดดออกเราก็ต้องฟ้าว บ่แน่เนาะพี่น้องเนาะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ฝนเร่ง หน่อไม้ก็ขึ้นยาวกันเบิดแหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาหลาย ขึ้นเป็นลำหลายเกินไปแล้ว ตัวนี้ก็สองนะพี่น้อง อันนี้ก็สิสงสัยต้องปล่อยเป็นลำแล้ว มันสูงเกินไปแล้ว แต่อันข้างกันก็ต้องได้สับออก เพราะว่าถ้าจ่งเป็นลำมันก็สิใกล้กันโพดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สับออก มันรกหลาย เฮาก็เลยย้านเด้เนาะพี่น้องเนาะ มันป่า ย้านงู ย้านแมลงมีพิษเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเบิ่งกิ่งตอนบักนาวที่ตอนไว้ ได้เดือนกว่าแล้ว เป็นฮากบ่ บักนาวหอมนะพี่น้อง อุ้ย ออกฮากแบบเยอะเลย เดี๋ยวปล่อยให้เป็นฮากสีน้ำตาลจักหน่อยก่อน ค่อยตัดไป บักนาวต้นนี้มันเป็นบักนาวพันธุ์หอม นี่ ต้องใบซื่อก็หอมพี่น้อง ก็เลยตอนขยายพันธุ์ไว้ มันมีสองต้นนะพี่น้อง ตอนต้นละกิ่ง ถ้าตอนหลายก็ย้านต้นมันตาย เบิ่งกิ่งนี่ก่อน อุ้ย กิ่งนี่ก็ออกฮากแล้วพี่น้อง เนี่ย โอ้ย เดี๋ยวค่อยมาตัดเนาะ ให้มันฮากออกอีกจักนิดนึง เป็นสีน้ำตาลจักนิดนึงก่อน ถ้าเข้าสวนนี่ก็ กิจกรรมทางการเกษตรนี่ อุ้ย หลายแฮงพี่น้อง งานเฮ็ดนี่บ่อึด พ่อบ้านก็สีข้าว บ่ได้สีหลายก็มันก็ ข้าวก็เหลือหลาย บ่ได้สีไปขายนะพี่น้อง บ่มีเวลาสีไปขาย มื้อนี้ก็เลยพ่อบ้านก็สีข้าวไป ฮกเนาะพี่น้องเนาะ แต่เห็นจากคลิปก่อนๆ มันจะบ่ฮกปานนี้ กอนี่ก็หน่อใหญ่ แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าขึ้นสูง แต่เฮาก็จำเป็นต้องเอา ต้องสับออกแล้วพี่น้อง ฝนเร่งๆ หน่อไม้ก็ออกบ่หลาย มีกอละหน่อ บางกอก็บ่มี บ่ได้มีหน่อทุกกอเด้พี่น้อง ก็หน่อมันก็จะบ่งาม ถ้าได้น้ำฝนหลายๆ หน่อบ่งาม เดี๋ยวมาเบิ่งไผ่เลี้ยงทางข้างทางนี้ก่อนพี่น้อง ต้องหักออกพร้อม ถ้าให้เป็นลำหลายมันก็รกเกินไปนะพี่น้อง เฮาก็บ่ทนสิมาถางกอมันอีก นี่ขึ้นลำหลายโพดแล้ว เฮาก็จะ พอเบิดฝนเฮาก็เด็ดตัดออกอีก ยาวเกินไปแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ หักบ่ได้แล้ว ปล่อยมันขึ้นซะ ตัวใดมันยาวเกินไป เห็นว่ากอรกเนาะพี่น้องเนาะ กอรกแล้ว เบิดฝนก็ต้องมาตัดมาถางมันอีก เป็นวัฏจักรแบบนี้ วัฏจักรชาวสวน วิถีชาวสวน พาพี่น้องบุกป่า หน่อนี่หน่อใหญ่เด้อพี่น้อง เพราะว่าเป็นกอที่ปลูกใหม่ มันก็เลยหน่อใหญ่ กอบ่ทันแน่น ที่จริงกอนี่เฮาก็ตัดออกเด้บัด ตัดบัดแหนงมันขึ้นบัดพี่น้อง เฮาก็บ่ได้ถางอีก ขึ้นลำมาคือเก่า ไผอยากกินหน่อไม้ก็มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงมันออกหลายๆ นี่ แจกอย่างเดียวเลย เอาไปแจกไปฝาก ต้นมะขาม ขามเปรี้ยวยักษ์รอดให้บ่น้อนี่เนาะ ตายซะเนาะบัดเนาะ โอ้ย อุตส่าห์ปลูกได้ต้นบักใหญ่แล้ว มันอยู่ใกล้กอไผ่บ่ จิกมันก็ได้พี่น้อง โอ้ย บ่แม่นตายหรอกเนาะ เสียดายเด้ ปลูกจนใหญ่ ไปพี่น้องไปต่อ หลีกเลี่ยงกอฮกๆ หาแต่กอที่มันบ่ฮกคักแหละพี่น้อง ขึ้นลำเบิดละกอนี่ กอนี่มีหน่อน้อยไหมพี่น้อง กอนี่มีหลายหน่อ แต่ว่าก็ขึ้นลำไปเยอะ กอนี่ขึ้นลำเบิดแล้วพี่น้อง หาเบิ่งกล้วยนำพี่น้อง ลางเทื่อมีเครือที่มันแก่ บางเทื่อก็ได้สุกคาเครือ เฮาบ่ได้เข้ามาพี่น้อง บ่เห็นมัน สุกคาเครือ กระรอกก็มาเจาะกิน นกก็มาจิกกิน เอา ถือว่าเอาเผื่อแผ่ เผื่อแผ่สัตว์อื่นๆ พร้อมนะพี่น้องเนาะ เครือนี่ก็บ่ทันแก่ บักลิ้นฟ้า เดี๋ยวต่อยไปฝากหมู่นำนะพี่น้อง บักลิ้นฟ้าก็ได้ เอาละบาดพี่น้อง ฝนตกมาอีกแล้ว เมื่อกี้นี่แดดออก ฝนตกริน แต่ว่าก็รินแฮงเติบอยู่เด้พี่น้อง เดี๋ยวต้องเข้าฮ่มก่อนซะแล้ว เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดดออก ฝนรินพี่น้อง ฝนริน ไปนำฮ่มไผ่ นี่ก็ขึ้นยาวแล้ว ตัวนี้ก็หน่อน้อย สับออกพี่น้อง เดี๋ยวกอสิแน่น เราต้องเอาออก มันสิยากเฮาตอนมาสางกอ ครึมๆ เด้อพี่น้องเด้อ ใต้ฮ่มไผ่นี่ เดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็ฝนนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เบิ่ง สองหน่อ ตัวนี้มันมีลำใหม่อยู่แล้ว เราก็ต้องสับสองอันนี้ออกพี่น้อง อุ้ย กล้วยถืกฝนหลาย รอดบ่น้อนี่เนาะ ตัวนี้ก็ขึ้นสูงแล้ว กอนี่แน่นแน่นเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้สับออกหลาย ตัวนี้ได้อยู่ กอนี่หน่อลายๆ หน่อลายๆ สวยดี ล้างออกก่อนพี่น้อง รก บ่เห็นหน่อไม้เลย กอนี่ก็รก กอนี่ก็แฮงรก ขึ้นยาวแล้ว อันนี้ต้นบักอะโวคาโดพี่น้อง ใหญ่ไวๆ ปลูกบ่ทันได้พอปีซ้ำ สงสัยดินมันดีเนาะพี่น้องเนาะ เอาหน่อนี่ออกก่อนพี่น้อง หน่อบักใหญ่ เต็มถังแล้วพี่น้อง เอาอยู่นี่อีกหน่อหนึ่ง เอามันออกเลย ตอนนี้ขึ้นยาวแล้ว ฝนตกครึ้มๆ แล้วพี่น้อง ได้หลายแล้วล่ะ พอแล้วล่ะมื้อนี้เนาะ นี่พาเข้าสวนเข้าป่า หาสับหน่อไม้ เบิ่งผลผลิตในสวนนะพี่น้องเนาะ พ่อบ้านก็สีข้าว สีข้าวไรซ์เบอร์รี่ สีข้าวเหนียวดำ สีข้าวเจ้ากล้องไป บ่แล้วอยู่ ฝนตกแฮงแล้วพี่น้อง ไคอยู่บ่ครึ้ม ตกแต่ว่าก็เป็นแจ้งๆ อยู่ โอ้ย มาตกดีคักแท้เนาะบ้านเนาะ น้ำก็หลายแล้วนำไฮ่นาบาด เหลือแต่สิท่วมแล้วบาดพี่น้อง พ่อบ้านก็สีเหนียวดำได้ละสอบหนึ่งแล้วล่ะพี่น้อง ตัวนี้น่าจะเป็นข้าวกล้อง อ๋อ เป็นข้าวเจ้าแดง ฝนหยุดแล้วพี่น้อง สับหน่อไม้ก็แล้วแล้ว สีข้าวก็เรียบร้อยแล้ว จะออกเมือแล้วบัดนี้ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่ติดตามชมช่องรถคู่ไทบ้าน เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ